ครับก็สวัสดีนะนักตกปลาทุกท่านครับมาอีกแล้วครับนี่ฮะกล่องพัสดุนะครับส่งมาจากน้าต้นนะครับต้นลัวนะครับ เดี๋ยวเอา Facebook ให้ดูนี่ฮะ น้าต้นนะครับนพพลคำสิงห์นะครับ นี่นะเหยื่อน้าต้นนะครับ มีหลายรูปแบบเลยนะครับ นี่ก็เป็น สินค้าตัวเดิมที่น้าเขาส่งมาให้ test นะครับผมก็ใช้แล้วก็ได้ผลงานโดนทั้งชะโดด้วยนะชะโดปลาช่อนนี่ ได้หมดนะครับอันนี้เป็นตัวเดิมนะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวใหม่ที่น้าเขาส่งมานะ ก็ขอบคุณน้าต้นนะครับที่ส่ง มาให้ใช้นะครับมาให้ test นะครับคือต้องบอกว่างานน้าต้นนี่โอ้โคตรเนียบทุกคนเป็นงาน ไม้นะครับเป็นงานไม้ที่ทำเนียบมากทำสี สุดจริงๆนะครับสุดมากๆเลยอะสำหรับผมนะ คือ สะสมยังได้เลยครับเก็บสะสมยังได้เลยครับนี่ฮะ น้าต้นส่งมานะครับส่งมากี่ตัวนี่ น้าต้นส่งมา2ตัวนะครับเดี๋ยวไปดูข้างในนะฮะ โอ้แพ็กเกจนะเปลี่ยนใหม่ด้วยครับเป็นสีแดงนะทุกคนนะ นี่ครับ ต้นลัวนะครับนพพลคำสิงห์ไปอุดหนุนน้าเขานะครับราคาเนี่ยต้องบอกว่าเป็นกันเองมากๆนะราคาพี่น้องเลย นะครับ100นิดๆนะครับ เดี๋ยวมาดูตัวแรกนะครับขออนุญาตแกะก่อนนะ โอเคครับ นี่ครับตัวแรกนะ เป็นงานไม้นะครับสี ต้องบอกว่าไงสีน้ำตาลไหมทุกคน เดี๋ยวผมซูมให้ชัด โอเคนี่ฮะ มีลายเซ็นตรงนี้นะครับต้นนะครับ อันนี้เป็นงาน สายนะครับเป็นหน้าตัด แบบนี้สายนะครับสายจิ๋วนะครับ หัวแหลมปิดเลยดูสีครับ การเก็บสีมีลายเกล็ดด้วยนะแล้วสีเนี่ยออกประกายมุกด้วยนะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อะคริลิกไหมหรืออะไรวะสีอะไรวะ สีทำสีรถยนต์อ่ะ <laughs> เป็นประกายอย่างนั้นเลยนะครับตัวเบ็ด ตัวนี้น่าจะเป็นเบอร์1นะครับเดี๋ยวอันเดิมเป็นเบอร์1นะอันนี้ก็1 1O หรือเปล่า น่าจะ 1O ไหมครับเป็นไทเทเนียมนะครับแล้วก็ให้กาดมานะครับน้ำหนักอยู่ที่ 7-8 กรัมนะตัวนี้ราวๆ 7-8 กรัมนะ สายโหดๆนะครับ สีน้ำตาลโอ้สีสวยมากเลยทุกคน เก็บได้ไหมเนี่ย <laughs> ผม เก็บแล้วนะครับตัวหนึ่งงานตัวเดิมเป็นแบบนี้แหละสีน้ำเงินนะผมเก็บแล้วนะครับ สะสมแล้วนะฮะ นี่ครับ สีน้ำตาลงานสวยมากทุกคนเดี๋ยว action เดี๋ยวยังไงผมไปถ่ายให้ดูอีกทีนะ ตีปลาช่อนนี่น่าจะแบบ เราอ่ะคือเอาอย่างนี้ทุกวันเนี่ยคนใช้เหยื่อยางเยอะถามว่าเหยื่อยางปลามันกัดง่ายไหมปลามันกัดง่ายนะครับแต่ตอนเนี้ย ใครๆไปตกก็มีแต่เหยื่อยางนะทุกคนนะปลามันจำ action แล้ว คือใครเล่นเหยื่อยางปลาจะบอกว่าปลาเขี้ยวกัดยากอาจจะมีส่วนนะครับเพราะว่าเราไปตกแต่เหยื่อ กบยางอ่ะมีใบหลิวตีนะตึ๊ดๆปลามันจำ action แล้วนะครับ เราก็ลองเปลี่ยน action ดูนะเอากบทรายนี่แล้วเล้านี่ บัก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 ดูนะครับอ่ะตัวแรก อีกหนึ่งตัวครับนี่ครับ ตัวนี้เป็นหน้าเว้านะ เท่าที่ดูนะครับสไตล์กบสไตล์นี้เนี่ย ผม บอกเลยว่าสายเสียงดังแน่นอนนี่ครับเป็นหน้าเว้าแบบนี้นะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นสีโอ้ประกายม่วงเลยสีกาแล็กซี่ครับ ออกม่วงๆเลยนะ ตาสีแดงนะครับหน้าเว้าแบบนี้ผม สันนิษฐานเลยนี่น่าจะสายเสียงดังนะจะบ๊อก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  ให้ดูประกายสีด้านล่างครับโอ้โห โอ้สีน้ำตาลนะ นี่ครับ เดี๋ยวดูขนาดน่าจะราวๆ 2.5 เซนไหมคิดว่านะ นี่ครับ 2.5 เซนนะ ตัวแรกก็น่าราวๆเท่ากันนะ ใช่ครับ 2.5 เซนนะครับ นี่ครับ กบหน้าต้นนะครับ แจ่มมากเลยทุกคนสีมาในโทนเข้มนะรอบนี้รอบที่แล้วมาในสีเขียวนะครับ <laughs> นี่ครับ โอ้น้าต้นส่งมานี่รอบที่3แล้วนะครับก็เด็กๆก็มีเหยื่อไปใช้นะ คือผมก็ให้เด็กๆนั่นแหละนะครับ tester น้อยไปใช้นะครับ นี่ครับแล้วก็จะมีตัวใหญ่ด้วยของน้าต้น นี่ครับใช้ดีทุกตัวนะครับงานไม้นะทนทนไปเลยนะ นี่ครับลองเข้า Facebook ไปดูนะครับนี่ครับนพพลคำสิงห์นะครับเดี๋ยว action เดี๋ยวผมไปถ่ายให้อีกทีครับ นี่ครับขอบคุณน้าต้นมากนะครับเหยื่อถึงแล้วครับ ครับมาลองตัวแรกกันก่อนเลยครับตัวนี้นะ โอ้โหสีออกกาแล็กซี่กาแล็กซี่นะครับเป็นสีม่วงประกายมุกอ่ะแล้วก็มีลายเกล็ดอยู่ด้านหลังนะตัวนี้เป็นสามเหลี่ยมนะครับ 2.5 เซนตัวเบ็ดน่าจะ 1O นะผมว่า split ring แข็งแรงครับน้ำหนักอยู่ที่ราวๆ7กรัมนะเดี๋ยวลองตีดูนะครับไม่ต้องห่วงคือเหยื่อ7กรัมนี่ทำระยะได้แน่นอนนะครับ มาดู action ครับ สายระเบิดเลยนะตัวนี้คือ ต้องบอกว่าตีไปแล้วกอเร็วได้เลยนะตัวนี้มันจะเล้าๆหน่อยหนึ่ง action นะครับ นี่ครับ เห็นไหม จะสายกิ๊ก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 นะ ถ้ากอช้ามันก็จะเหมือนเขาเรียกว่าอะไรเหมือนแมลงต้มเตี้ยมต้มเตี้ยม ต้มเตี้ยมต้มเตี้ยม ตีปลาช่อน หมายเขี้ยวๆลองใช้ดูครับ นี่ครับ หน้ามันจะดอกแดกดอกแดกดอกแดกหน่อยนึง นี่ฮะ กิ๊ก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 นะครับ สีสวยมากทุกคน ผมว่าไปเล่นชะโดก็ได้นี่ speed เลยอะแบบกอ speed เลย นะครับไม่ต้อง รอ <laughs> ไม่ต้องรอให้มัน กัดนะครับ speed หนีมันเลย เหยื่อตัวเล็ก นะครับ โอเคครับ ตัวแรกผ่านไป มาดูตัวที่สองนะครับ ตัวที่สองที่ว่าหน้ามันจะเว้าๆหน่อยนึงอ่ะที่ผมบอกว่ามัน น่าจะเสียงดัง อ่ะซูมกลับยังไงวะ โอเค นี่ครับตัวที่สองครับสีกาแล็กซี่ม่วงๆหน่อย ปากเว้าๆนะครับเดี๋ยวมาลองดูฮะ ซูมยังไงวะ โอเค อ่ะมาลองดู action ครับ หลักดีตีไกลครับ สายเหมือนกันครับหน้าตัวนี้หน้ามันจะบล็อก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 เลยนะ เสียงดังมาถึงนี่เลยอ่ะ เนี่ย บล็อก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 นะ โอ้โห ตีปลาน้ำลึกเนี่ยผมว่า สนุกเลยเนี่ย ตีตอนกลางวันนะครับ แดดใช้ตัวนี้เลยครับ ถ้าเราเล่นไม่มีเหยื่อใต้น้ำอยากเล่นผิวน้ำนะครับ กลางวันแสกๆนะครับแดดร้อนๆปลามันจะไม่ขึ้นมาครับปลามันจะนอนอยู่ ด้านล่างน้ำลึกใช่ไหมเราก็เอาตัวนี้เรียกนะฮะ เนี่ย สายระเบิดจริงผมชอบไอ้ตัวนี้ว่ะ เหมือนนโปเลยวะ เนี่ยเห็นไหม เหมือนตีนเตะเลยทุกคน อีกสักไม้ แสงจะหมดแล้ว ก็ลองไปอุดหนุนนะเขาดูนะครับ เข้าไปใน Facebook เขานะครับ มีหลายคนรีวิวมากนะ ช่องดังๆใหญ่ๆก็รีวิวนะครับ ของน้าต้นรัวนะครับ ลองไปอุดหนุนน้าเขาน้าเขาจะทำเป็นชุดสีครับ เป็นชุดสีเป็นเซตนะครับ จัดเซตแต่ละวันโปรโมชั่นไม่เหมือนกันนะ แล้วแต่อารมณ์น้าเขา <laughs> บางทีเขาอยากลดราคานะครับ อยากจัดเซต4ตัว5ตัวราคาถูกนี้ก็มีนะ เราต้องไปติดตามใน Facebook น้าเขานะครับนพพลคำสิงห์นะครับ ต้นรัวนะฮะ ลองเข้าไป Facebook ดูหรือว่าอยากสั่งทำนะครับ ก็ลองแชทคุยกับน้าเขาดูนะ อยากทำแบบนี้แบบนี้นะเผื่อน้าเขาทำให้ได้นะครับ แต่ผมการันตีเรื่อง action แล้วก็สีนะครับ สุดยอดนะครับ คือไม่รู้จะว่ายังไง ไม่รู้จะยกนิ้วอะไรให้อีกนะ เพราะว่าสุดยอดมากครับ ดูเลยการันตีครับ very good โอเคครับฝากไปอุดหนุนน้าเขาด้วยครับ